สวัสดีครับ วันนี้ชมภาพจากผ้าห่มปกลงมา
จุดชมวิว
ที่บ้านป๊อกแล้วก็ไป
การขึ้นดอยกิ่วลม
ชมดอกเสี้ยวที่ป่าเหมี้ยงนะครับ
โอ้ ดอยผ้าห่มปก
เดี๋ยวนั่งนี่แหละ
นี่เลยครับ เช้า
ครับครับครับ
เช้านี้ที่บ้านป๊อก บ้านป๊อกก็บ้านป๊อกไม่พาย นี่บนสะพาน
ไปยืนโน่นก็จะถ่าย ถ่ายคนต้อง
บ้านต้นไม้ ทางไปแม่ลาว ไปบ้านป๊อก กังหันน้ำ ตรีธารากิ่วฝิ่น นี่
ไปก็คือชมโคเลย
ดงชม ดอกเสี้ยว ดอกใกล้ๆ
เสี่ยว
ดอก ซูมได้แค่เนี้ยหมด